ได้ดูกันนะคะ แต่วันนี้นะคะ จะเห็นถุงเยอะมากค่ะ เพราะว่า FC ท่านนี้เขาเอาเหรียญใส่ถุงมานะคะ แต่ป้านาก็คือ ยังไม่แกะออกนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นสดๆนะคะ เห็นว่า เขามากันแบบไหนแบบไหนมานำเหรียญมาขายป้านาซื้อเหรียญแบบไหนนะคะ จะได้ดูกันพร้อมๆกันว่าเป็นอย่างไรค่ะ เดี๋ยวก็ป้านาก็ค่อยแกะออกจากถุงนะคะ ทุกคนจะได้เห็นเหรียญชัดๆนะคะ เพราะถ้าอยู่ในถุงแล้วจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ทุกคนอ่ะโอเค มองไม่เห็นจริงค่ะเหรียญค่ะ เหรียญ หมุนเวียนเหรียญ5 บาทเหรียญเนี่ยค่ะที่นำมาขายไปหน้าที่ตลาดไทยนะคะ เมื่อวาน วันหยุด เมื่อวานนี้เขาเป็นวันหยุดราชการใช่ไหมคะเป็นวันพ่อ คนก็จะว่างงานจะมากันเยอะมากค่ะเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ คนมาหาป้านาเยอะมากดีใจมากเลยค่ะ ทุกคน และทุกคนที่มาตั้งใจมาหาป้านาจริง ๆ นะคะ ทั้งบางคนก็นำเหรียญมาขาย บางคนก็มาซื้อ บางคนก็ มาแบบทักทายพูดคุยก็มีนะคะ ยินดีมากเลยค่ะ ยินดีจริง ๆ ค่ะ บางคนมาแค่ อยากจะมาดูให้แน่ใจว่าป้านาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันหลังจะ ได้มาถูกไม่ต้องเสียเวลาพอดีว่า เมื่อวานนี้เขาเป็นวันหยุดเขาว่างก็มากันค่ะ มาพูดมานั่งคุยกันป้านานั่งคุยกันตั้งแต่ ไปถึงร้านนะคะบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าค่ะป้านาไปช้าเมื่อวานค่ะ ไปถึงร้านบ่ายโมงกว่า คุยกันจนถึงมีลูกค้ามาไม่ขาดนะคะ ทั้งมาซื้อมาขายค่ะ จนได้เวลากลับ2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มอะค่ะ3 ทุ่มป้านาออกจากตลาดไทยนะคะ ไม่ว่างเลยอะค่ะ ทุกคนอันนี้เป็นเหรียญลูกเสือ ลูกเสือโลกเนี่ยเหรียญนี้เมื่อก่อนนะโหราคาแพงมากเลย ขายกันถึง300-400 บาท อยู่ๆกรมปล่อยแลกหน้าเหรียญมาหงายท้องเลย คนที่ซื้อ300-400กรมปล่อยแลก100 บาทค่ะ ป้านาขอเอาถุงออกนะคะ จะได้เห็นเหรียญชัดๆค่ะ เห็นถุงแล้วก็จะมีแต่ถุงเนาะอย่างเนี้ยค่ะเขาเก็บไว้ดีมากเลยนะคะ เหรียญนึงเขาก็ใส่ถุง เหรียญหนึ่งเหรียญเขาก็ใส่ถุงหนึ่งใบ นี่ค่ะ เหรียญหลายคนจะคิดว่าเป็นเหรียญชำรุดนะคะนี่ค่ะ หลายคนจะขออภัยค่ะ หลายคนจะคิดว่าเป็นเหรียญแปลก เหรียญหายากนะคะ หลายคนจะเข้าใจอย่างนั้นนะคะ แต่ป้านาบอกเลยว่าเหรียญเนี่ยข้างในเขาเป็นเหล็กค่ะ ไส้เขาเป็นทองแดงเป็นเหล็กอะค่ะนะคะ ถ้าโดนความร้อนนะคะ ไส้เขาก็จะประมาณอย่างนี้ค่ะ เขาจะขยายตัว นะคะไม่ใช่เหรียญไม่ใช่เหรียญแปลก ไม่ใช่เหรียญหายาก ไม่ใช่เหรียญตลกนะคะ ทุกคนเป็นเหรียญชำรุดค่ะเหรียญชำรุด เหรียญที่โดน ความร้อนค่ะ ก็จะมีเยอะที่คนยังเข้าใจผิดอยู่คิดว่าเป็นเหรียญหายากเหรียญแปลกจริงๆแล้วคือเขาชำรุด ค่ะเยอะเยอะ คนยังเข้าใจผิดเยอะอยู่อันนี้กอง ถาดนี้น่าจะเป็นสองเจ้า ที่นำมาขายให้ป้านาถนะคะ เพราะป้านาถรวบเลยเมื่อกี้เมื่อไลฟ์ที่แล้วป้านาถไลฟ์สองเจ้า สองรายที่นำมาขายอันนี้ก็น่าจะสองราย เมื่อวานนี้เขามี5 บาท 46ด้วยแต่ป้านาถไว้ไหนก็ไม่รู้ ก็คงจะอยู่ในนี้แหละป้านาถยังไม่ได้แยกอะค่ะที่มาไลฟ์เนี่ยคือจะได้คัดแยกเหรียญที่ แยกประเภท เพราะตอนที่ซื้อ ครั้งแรกก็แยกดีหรอกแยกประเภทของใครของมันแล้วพอ เยอะๆเข้าแยกไม่ไหวค่ะรวมหมด
เปลี่ยน แต่ก็เป็นคนที่เขา
เนี่ยค่ะเขาเก็บดีมากเลยนะคะเขาเก็บใส่ถุงละเหรียญละเหรียญไว้เลยดูสิโอ้โหเป็นอะไรที่
เมื่อวาน
มีความพยายามสูงมาก ค่ะเก่งเก่งดีค่ะดีนะคะเก็บรักษาเหรียญไว้เนี่ยค่ะมีเหรียญร้อยอยู่2เหรียญมีเวิร์ดแบงก์กับ ลูกเสือ รู้สึกจะมีสรรพากร เหรียญ100 บาทก็จะมีแค่3วาระนะคะเวิร์ดแบงก์ลูกเสือสรรพากรเหรียญที่ผลิตน้อยสุดก็จะเป็น น่าจะเป็นลูกเสือเนี่ยค่ะเหรียญลูกเสือผลิตน้อยสุดสรรพากรกับเวิร์ดแบงก์จำนวนผลิตน่าจะเท่ากัน อันนี้
ไม่รู้
เป็นให้ก็รับซื้อในราคา30 บาท
ใครพูดแบบนี้รู้สึกว่าเก่ง
นะคะ1 ดอลลาร์ รับซื้อ30 บาท อันนี้
พวกเราไม่เห็นเหตุการณ์
เลียนแบบนะคะถ้าของแท้ราคาโอ้โหเป็นแสนมั้ง
เฮ้ยพี่ก็สู้อีวงไม่ได้เลย
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เออใช่ใช่เจ้านี้พนันมีอันนั้นด้วยลืม กาญจนาค่ะทุกคน เนี่ยค่ะกาญจนาชุดนี้ไม่น่าจ่ายไป1,200 บาทนะคะชุดนี้นะคะ1,200 บาทเหรียญกาญจนา เนี่ยค่ะนะคะถ้าใครมีทักไปนั้นมาได้เลยนะคะดูให้ดีนะคะอย่าเข้าใจผิดกันดูให้ชัดๆนะคะเหรียญนี่ค่ะชุดนี้3เหรียญนะคะ3เหรียญป้านาถรับซื้อนะคะ1,200 บาทนะคะ3เหรียญนี้นะคะทักมาเลยถ้ามีค่ะ3เหรียญนะคะจ่ายไป1,200อ๋อนี่ไงเหรียญ46ป้านาถว่าแล้วอยู่ที่ไหนนี่อยู่นี่เจอแล้วนะคะเหรียญ5 บาทปี46ค่ะป้านาถรับซื้อเหรียญละ 350 บาทนะคะเหรียญนี้350 บาท เนี่ยป้านาถก็คือ ด้วยความที่ต้องมาไลฟ์เพราะว่ายังไม่ได้แยกเหรียญค่ะ เนี่ยที่ 2-3 ถาดที่รับมานะคะป้านาถถึงต้องทำเอาถาดให้ว่างเพื่อที่จะไป
ไม่ไกลๆที่
ใส่เหรียญแยกแบบนี้ค่ะ แยกลาคนมาขายก็ใส่ถาดเลยถาดใครถาดใครนะคะไม่ต้องรวมแยกแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคัดแยกทีหลังค่ะประมาณนี้ นี่ก็จะไม่มีอะไรอันนี้ก็จะเป็น1 บาทตราแผ่นดิน ก็คงต้องเอาออกหมดเหมือนกัน ไปก่อนเอาออกทีหลัง มีความพยายามสูงมากเลยดูสิ ใส่ถุงหมดทุกเหรียญเลย ถุงหมดเป็นกิโลแน่ เนี่ยนะคะท่านใดมีท่านใดต้องการขายนะคะมาได้เลยนะคะตลาดไทยโซนคลองถมค่ะอันนี้คือเหรียญนี่คือเขานำมาขายให้เป็นหน้าที่ตลาดไทยนะคะตลาดไทยโซนคลองถมวันอังคารและวันพฤหัสค่ะป้านาถแนะนำนะคะถ้ามาหาป้านาถนะคะมาวันอังคารค่ะเนี่ยอย่างเมื่อวานนะคะคนที่เข้ามาเนี่ยเขามาวันอังคาร มาวันอังคารเจอป้านาถสะดวกมากเลย จอดรถก็ใกล้ป้านาถ ส่วนวันพฤหัส สำหรับคนที่จะมาเดินตลาดนัด ของขายจะเยอะมากค่ะวันพฤหัสวันอังคารนะคะ วันอังคารมาหาป้านาถนะคะมานั่งพูดนั่งคุยกันได้สะดวกค่ะไม่ค่อยมีคนนะคะคนน้อยร้านค้าน้อยค่ะ ถ้าเป็นวันพฤหัสเหมาะสำหรับที่มาเดินตลาดนัด ของขายเยอะมากนะคะเดินเหนื่อยเลยแหละถ้าจะเดินมาหาป้านาถที่ร้านนะคะเดินแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งเดินเหนื่อยด้วยแล้วที่จอดรถค่ะที่จอดรถค่อนข้างจะหายากค่ะที่จอดรถไม่มีนะคะ หาที่จอดรถไม่มีวันพฤหัสวน3 รอบหาที่จอดรถไม่ได้อะค่ะบางคนบ่น มาแล้วโอ้โห แค่ทางเลี้ยวเข้าก็ติดแล้วอะค่ะ วันอังคารนะวันพฤหัสนะคะถ้ามาวันอังคารนะสบายมากจอดรถใกล้ๆป้านาถได้เลย จอดรถติดกันรถป้านาถ เมื่อวานนี้มีคนมาหาหลายคนก็คงจะเห็นขับรถมาจอดใกล้ๆป้านาถได้เลย ค่ะ